เฮ้ย โอเคเป็นไอคอนบอก ใส่ฟิวส์โอเคเลย ไปลงรถ หุ้ยหูแม่งมาอย่างไวอ่ะ กูเห็นนะไอห่ารถแม่งโคตรแรง ได้ crowbar มาแล้วครับ รถแม่งแรงมาก หูแม่งแบบถ้าแม่งรู้ว่าเราอยู่ไหนแบบเสียงดังอะแม่งมาเลยเว้ย นี่มันดอมินิกหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ผมบอกเลยว่าเกมนี้ตอนตัดคลิปลงอ่ะอุ้ยเชี่ยละเชี่ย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  มึงเห็นด้วยเหรอ ไม่ ไม่ ลูก โอ้โห โคตรเลวอ่ะ